ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนวันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับเดชคนเช่าพระนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมพระนะครับ ก็แจ้งขอแสดงความเสียใจนะครับกับ ผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับจาก เหตุ เครนถล่มนะครับรถไฟนะครับแถวแถวสีคิ้วนะครับเครนนี้ก็คือเครนของ สถานีรถไฟด่วนนะครับ ก็ น่าจะช่วงอันนี้น่าจะเป็นคร่าวๆนะที่ได้ข่าวมาคือจะเป็นสายอุบลนะครับรถด่วนอุบลออกจาก กรุงเทพน่าจะช่วง 9 โมงนะครับมาถึงสีคิ้วช่วง 11 โมงนะครับเกิดเหตุ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับครอบครัวผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ อยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้กันครับ สถานที่เกิดเหตุจากบ้านผมก็ ถือว่าราวๆสัก3 กิโลได้ครับ3 กิโลได้ แถวถนนคดนะครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ คล้ายๆหลายๆที่ครับหลายๆสถานที่ที่มีการก่อสร้างนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับ องค์แรกที่ผมให้ชมเนี่ยคือ เป็นพระปิดตา ได้จาก FC นะครับ องค์นี้ <laughs> เนื้อหานี้ อย่างโหดนะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ เนื้อผงยาเนี่ยคำว่าผงยาเนี่ยด้านในเขาจะเป็นเนื้อออก แดงเลือดหมูนะครับแดงเลือดหมู เนี่ยครับแต่นี้เขาจุ่มรักนะ องค์นี้เขาจุ่มรัก ด้านหน้าด้านหลังนี่คือชัดเจนครับ เดี๋ยวนี้มีของ FC มาเปรียบเทียบด้วยนะครับ เปรียบเทียบเนี่ยไม่ใช่พระปิดตาองค์นี้นะ องค์นี้ก็ขอบคุณเจ้าของพระนะครับ หลวงปู่บุญ ปิดตานะครับ อันนี้เนื้อผงยาจินดามณีครับ ที่ได้วันนี้นะครับก็มี สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จวัดระฆังองค์นี้ นะครับ เขา เรียกว่า ลงชาติมาแบบ เขาเรียกว่าเก่าเก่านะครับคำว่าเก่าของผมกับของ FC FC จากนนทบุรีนะครับจริงๆแล้วผมขอดูคือ หลวงปู่ทวดนะครับ ของ FC นนทบุรีเนี่ยผมขอดูหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับแต่เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ยังไม่ได้เช่าหากันนะไม่ว่ากันนะครับแต่พระอื่นๆนะพระสมเด็จเนี่ย FC จะเขียนมาบอกนะครับเขียนมาบอก ทุกองค์เลยนะครับอกวีชัยโยนะครับ แล้วก็เสียนโต นะครับ อกกระบอกนะนี่เขาFC นี่เขียนมาคือ ไม่แน่ใจว่าติดตามกันมานานหรือยังนะครับ ก็เลย อยากจะให้ดูนิดนึงครับคือเขียนมาไม่เขียนมาไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันครับ รู้ไม่รู้ไม่ว่ากันนะครับ ก็ถือว่าศึกษาร่วมกันครับแต่นะครับ ผมจะให้ FC ดูพระของ FC องค์นี้ นะ FC เนี่ยมองถึงสมเด็จแน่นอนนะครับผมคิดอย่างนั้น แต่เนื้อหานี้ตัวผมยังไม่ได้เช่าหานะครับ เพราะเป็นพระยุคหลังนะ ทำไมผมถึงบอกว่ายุคหลัง FC เจ้าของพระแล้วก็ FC ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ มองเปรียบเทียบเนื้อหาของ คาบลักษณ์นะครับ ดูการลงลักษณ์ ของพระที่ผมกำลังจะ ส่องให้ FC ดูนี้ดูต่อจากนี้ไปนะ วันนี้มี3องค์นะที่ผมนำมาให้ชมเนาะก็มีสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ ทรงท่านจะเป็นทรง พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ แต่ไม่ได้เข้าพิมพ์นะต้องบอกก่อนว่าเป็นพระนอกพิมพ์ครับ แบบนี้ นะครับแบบนี้ หาไม่ง่ายครับ แต่ว่าราคา ถือว่า อยู่ในแค่หลักพันนะครับใครที่อยากดูสมเด็จในหลักพัน ลองดูนะครับพี่ ผมยังไม่ส่องนะแต่ผมให้ดูแค่นี้ก่อน FC เจ้าของพระเนี่ยน่าจะ ถึงบางอ้อก็วันนี้นะ โอเคนะครับอีกองค์หนึ่งคือ พระคงนะ หลวงปู่โต๊ะ พิมพ์พระคงนะครับ2460เดี๋ยวผมพาไปชมครับวันนี้ผมได้3องค์นะครับ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีนะครับพิมพ์พระคง แล้วก็ปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ผงเนื้อผงยาจินดามณีนะครับองค์นี้ และก็ องค์นี้สมเด็จวัดระฆัง นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะนอกพิมพ์นะพิมพ์ใหญ่นอกพิมพ์ อายุของพระ เนี่ยวัดระฆังนี้ก่อนนะครับวัดระฆังเนี่ย อายุคือ150ปีนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่อันนี้100กว่าปีเหมือนกันครับ แล้วก็หลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะ2460ก็108ปีนะถ้าไล่ตามอายุก็คือองค์นี้ นะครับเก่ากึกลองมาก็คือหลวงปู่บุญนะครับแล้วก็ลองมาหลวงปู่โต๊ะนี่หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่บุญนี่คือไล่เรียงกันครับไล่เรียงกัน ไปชมองค์นี้นิดนึงครับ โอเคเนาะดูจากรูปแล้วยังไม่ต้องส่องบางคน ที่เคยเห็นพระผิวลักษณะแบบนี้ ก็ ดูไม่ยากใช่ไหมครับ แต่ บางท่านที่ยังไม่เคยเห็น นะครับ ดูยากนะครับดูยาก เห็นไหมครับพระ ลักษณะแบบนี้คือจัดสร้างมา ช่วงร.5 นะครับช่วงร.5 แต่ไม่ได้ออกที่วัดระฆังนะครับ พระออกต่างวัดพระออกวัดอื่นๆแล้วดูเนื้อหา ผิวพรรณองค์ข้างๆกันนิดหนึ่งครับ องค์นี้น่าจะ ผมเคยได้ผิวพรรณแบบนี้นะแล้วก็แบ่งไปทางใต้นะครับทางใต้ FC ทางใต้น่าจะ เห็นผิวนี้แล้วก็น่าจะถึงบางอ้อเลยนะครับ เป็นยังไงครับ อารมณ์ความรู้สึก นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับ ดูผิวพรรณขององค์ท่านนะครับ นี่ขนาด อันนี้คือ บางท่านเรียกรักแดงครับหรือล่องชาติก็ได้ครับ ลงนี่เห็นไหมเขาจะมีแบบ ผิวทองบางๆครับพี่ พระมีการใช้ขึ้นคอมานะครับ เห็นไหมครับ เนื้อผงนะครับไม่ใช่เนื้อเป็นเนื้อกระดูกเนื้อผิวงาไม่ใช่แบบนั้นครับ เป็นเนื้อผง แต่ว่าด้านหน้าเขาจะแน่นหนึบนะครับ โอเคเนาะพี่เนาะ <laughs> พอเข้าใจ FC น่าจะพอเข้าใจนะผมส่องแค่นี้หลายท่าน ดูเป็นนะครับหลายท่านดูเป็นFC ก็ ไม่แน่ใจนะ ลองดูนะพี่นะเจ้าของพระนะครับอันนี้ก็ ตัวผมไปไม่ได้นะครับแบบนี้นะ ถามผมว่าวันหนึ่งเห็นเยอะไหมถ้าเข้าไปดูในเพจนะครับ เยอะมากนะครับเยอะมาก อีกองค์หนึ่งเนาะวัดเกต วัดเกตองค์เมื่อวานเนี่ยผมแบ่งไป FC ชลบุรีนะครับ ราคาแบ่งปันนะพี่ วัดเกตถึงยุคราคาแบ่งปัน ลองดูนะครับเมื่อเทียบกับวัดเกตของ FC เนี่ย ให้ผมให้ดูแบบนี้ครับ ต้องให้ผมแกะไหมครับพี่ ต้องให้แกะไหมครับพี่ ไม่ต้องแกะนะครับไม่ต้องแกะเนาะ ดูผิวเนื้อครับ ความแตกต่างนะครับอันนี้ผมไปไม่ได้นะพี่ผมส่งกลับนะ นี่นะครับ แล้วก็ปู่ทวดเนาะอันนี้ปู่ทวดผมยังไปไม่ได้นะครับ นี่องค์นี้นะครับ อันนี้เนื้อว่านคุกลักนะครับเนื้อว่านคุกลักแต่ว่าผิวพรรณตัวผมยังไปไม่ได้ครับ ชุดนี้ผมส่งกลับให้นะครับผมส่งกลับให้นะครับ อย่างนี้นะโอ้โห ดูง่ายตัวผมดูง่ายครับแบบนี้ อ่ะอีกองค์หนึ่งที่นำเสนอนะครับก็คือ เป็นพระคงลำพูนนะครับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ องค์นี้2460นะครับพระผ่านไปแล้ว108ปี ยุคราวคราวเดียวกันกับ ใครครับ นี่คือยุคแรกๆของท่าน2460นี่ครับถือว่าเป็นพระยุคต้นนะครับช่วงเดียวกันกับหลวง <laughs> ที่ใครนะโอ้โห อยู่ดีๆก็นึกชื่อไม่ได้นะ หลวงปู่เผือกนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับยุคราวคราวเดียวกันครับ พระหลัก100ปี หลวงปู่ภู นี่ครับในสายอันนี้คือเนื้อผงนะครับเนื้อผง พิมพ์พระคง3องค์ครับพี่วัดสนี้3องค์ที่ ได้เช่าหากันมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวส่วนรูปภาพเดี๋ยวผมพาไปดู อีกรอบหนึ่งช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็วันนี้ผมเปิดพระก็6กล่องนะครับเปิดพระ6กล่องทั้งหมด ด้านบนก็เป็นของ FC จาก สุรินทร์นะครับ FC จากสุรินทร์ชุดนู้นนะครับ FC สุรินทร์ก็หลังๆยังไม่มีองค์ที่ ได้เช่าหาครับพี่ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ส่งพระมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็ทั้งของ FC แล้วก็ของเพื่อนด้วยนะครับ <laughs> อยู่ที่ว่าชอบไม่ชอบเท่านั้นเองครับพี่อยู่ที่ว่าชอบไม่ชอบเท่านั้นเองนะครับไปต่อได้ก็ไม่ยากนะครับแต่ถ้าไปต่อยังไม่ได้ผมส่งกลับก่อนนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวไปต่อครับมีพระปิดตาเนี่ยหลักๆเลยคือ ส่วนใหญ่แล้วผมจะมีแบบเป็นองค์ครูไว้1นะครับ อย่าง หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าแบบเนี้ยผมก็มีไว้เป็นองค์ครู1เหมือนกันนะครับ พระที่มีไว้องค์ครูเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ถามว่าเล่นหา เซียนเขาอาจจะเล่นหาสูงราคาแพงแต่ตัวผมก็ไม่ได้ไปเล่นสูงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าผมเนี่ย เอาไว้เพื่อที่จะให้ FC ชมนะครับ อย่างพิมพ์หายากแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพระพิมพ์หลักของท่านนะครับ ปิดตาพุงป่องเล็กนะครับมีพุงป่องเล็กมีพุงป่องใหญ่เนี่ยพุงป่องเล็กกับพุงป่องใหญ่แค่นั้นครับที่ ราคาค่อนข้างจะแรงนะครับแต่ถามว่าผมแรงไหมผมไม่แรงแต่ผม เอาไว้เป็นองค์ครูให้ FC ได้ชมนะครับอันนี้คือพระที่ ถือว่า หายากไหมหายากนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนี่คือพระปิดตานะครับ สายกรุงเทพก็จะมีอีกท่านหนึ่งคือหลวงปู่ไข่นะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยโซนเนี้ยคือพระปิดตาที่ หาชมยากๆนะครับ แต่วันนี้คือนำมาให้ชมเนี่ยคือ องค์เดียวนะองค์เดียวนะที่ให้ชมวันนี้นะครับ <laughs> ให้ชมด้วยแบ่งปันด้วยลองดูครับ นี่ครับเนื้อผงยา เราจะเห็นเนาะว่าเนื้อเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่เป็นสีออกแดงเลือดหมูมีโผล่เหนือลักขึ้นมาบ้างแต่เนื้อในของท่านคือนี่ครับ เนื้อผงยา นี่เขาเป็นเนื้อแบบนี้ครับ สีออกแดงเลือดหมูเลือดหมูเดี๋ยวผมได้ชมครับเดี๋ยวได้ชมครับ นี่ด้านหลังครับ นี่นะครับ องค์นี้จุ่มลักนะครับองค์นี้จุ่มลักนะ เนี่ยครับ มองผิวเผิน เหมือนสีเขาเรียกว่าสี คล้ำดำลักนะครับแล้วก็จะมีออกสีแบบ โทน เขาเรียกว่าโทนออก สีอะไรครับ พอจะมองเห็นไหมครับ ยังชัดเจนอยู่นะครับยังชัดเจนอยู่นะ ถึงจะเข้าเกือบ6 โมงแล้วนะครับแต่ก็ยังถือว่า เห็นผิวพรรณท่านอย่างชัดเจนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูอีกทีนึง เจ้าของพระนะ นี่ครับนี่เนื้อผงยา ให้ดูชัดๆนะครับ โอเคครับนี่ มีเหลือง มีแดง นี่ครับมีดำ โอเคนะ โอเคครับถ้าใครมีนะถ้าใครมีพระปิดตา เนื้อหาเก่าๆนะแต่ไม่ทราบที่เนี่ย ส่งมาให้ชมได้ครับส่งมาให้ชมได้ ก็ชอบ เช่าหากันครับชอบเช่าหากัน ไปต่อได้ก็เช่าหานะครับ ขอบคุณเจ้าของพระปิดตาด้วยนะครับ แล้วก็ไปดู สมเด็จก่อนเลยนะครับเมื่อกี้ก็ดูไปคร่าวๆแล้วนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับถือว่า พระ สภาพ ด้านล่างไม่ใช่มุมเขาเรียกว่ามุมด้าน ซ้ายองค์พระ นะครับเขาก็จะมี บิ่น มาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนะเพราะว่าคราบไขของพระเนี่ย เข้าไปปิดหมดแล้วนะครับไม่ใช่บิ่นล่าสุดนะถ้าบิ่นล่าสุดก็จะเห็นสีขององค์พระนะครับที่เป็นสีขาวนวลๆนะครับแต่เนี้ยบิ่นมานานมากแล้วครับ ผมให้ดูสี ผิวขององค์พระนิดหนึ่งครับ เนื้อในของท่าน พอ อันนี้ก็เห็นไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่นะครับ สีออกอมเหลืองนะครับพี่ อันนี้สีออกอมเหลือง สีด้านหน้าที่ถูกสัมผัสเขาจะมีความเป็น สี เหลืองอ่อนๆเนาะ จะบอกว่าสีขาวก็ไม่เชิงเนาะเพราะว่า ออกโทนอมเหลืองนะครับ เนี่ยครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะครับอยู่ในเลี่ยมลักษณะนี้คือเลี่ยมเปิดหน้านะครับ อันนี้คือเลี่ยมเปิดหน้า ด้านข้างด้านหลังนี่ยังอยู่ในเลี่ยมตลอดเวลานะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ เนี่ยพระนอกพิมพ์แต่เนื้อหา เล่นหาตัวผมเช่าหานะ ลักษณะแบบนี้ ลองดูครับ เล่นหาแบ่งปันในราคาหลักพัน กี่พันนั้น ลอง นะครับ สอบถามอีกทีหนึ่งนะครับสอบถามอีกทีหนึ่งพระก็อย่างที่บอกนะครับ ดูว่า <laughs> พระสมเด็จท่านไป จังหวัดไหนนะครับท่านไปจังหวัดไหนนะครับ ถ้าบอกว่าเป็นเนื้อหาของวัดระฆังนะครับ ในราคาที่แบ่งปันลองดูครับพี่ลองดูครับ นี่ โอเคเนาะพี่เนาะเจ้าของพระนี่ที่ผมเทียบให้ชมกับเมื่อกี้เนี่ยเห็นองค์นี้แล้ว อ่ะ ก็สุดจัดนะครับ องค์ที่3นะครับ ผมให้ดูผิวพรรณก่อนนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์พระคงลำพูนอันนี้ยุคต้นของท่านนะครับ โอ้ผมมองว่ามองผิวเผินนี่คือเหมือนสมเด็จผิวสมเด็จวัดระฆังเลย นะครับ มองผิวเผินเหมือนสมเด็จ วัดระฆังหรือบางขุนพรหม ลองดูนะครับ คล้าย ผิวบางขุนพรหมนะครับคล้ายผิวบางขุนพรหม นี่นะครับ คล้ายผิวบางคุณพรมที่อายุ108 ปีนะ แล้วก็จะมีก้อนมวลสารนะครับหดตัวให้เห็นอยู่ มวลสารถือว่าเยอะนะครับ กายภาพถือว่า ใช้มาแบบ ไม่กับดำนะผมใช้ว่าไม่กับดำนะครับ ดูผิวพรรณดู มวลสารนี่ ถือว่าเห็นชัดเจนนะครับ ด้านหลังคร่าวๆก็คล้ายๆหลวงปู่ภูวัดอินทร์ นี่ครับ หลังองค์นี้นะครับ เนื้อในขาวนะครับ เนื้อในขาว แต่ตรงที่โดนกดเข้าบล็อกเนี่ยเขาจะ เนียนนะครับ เนียนแล้วก็คราบไขคราบผิวพรรณจะออก เหลืองอมเขียวนะครับอ่ะโอเคเนาะ3องค์วันนี้ หลวงปู่สุขหลวงปู่สุขอันนี้ผม โชว์นะครับพระโชว์นะครับ หลวงปู่สุขหลวงปู่บุญนะ อันนี้คือ นี่ให้ดูแบบนี้ครับ มีโอกาสพี่มีโอกาส ได้ <laughs> ได้ชมผ่านตลับเนาะ เดี๋ยว สักครู่นะครับ ผมให้ดูรูป พระทั้ง3องค์ก่อนครับก่อนที่จะ นี่นะครับ เริ่มที่ นี่ครับทีละองค์นะตามที่ผมลงให้ชมนะครับ องค์แรกนะครับคือ ปิดตา หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะครับอันนี้คือองค์แรกนะครับ นี่ถ่ายช่วงเย็นนะครับถ่ายช่วงเย็นก็ถือว่ายังชัดเจนอยู่ครับพี่ คือถ้าผมส่งรูปโดยตรงไปเลยเนี่ยชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ่ายผ่านโทรศัพท์อีกจอหนึ่งก็อาจจะ แสงสะท้อนนิดหนึ่งครับ อันนี้องค์แรกนะครับ องค์ที่สอง องค์ที่สองนี่เป็นสมเด็จ นี่ครับ เผื่อ FC แคปหน้าจอครับเผื่อ FC แคปหน้าจอครับเผื่อ นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้เป็นพระนอกพิมพ์นะเป็นพระนอกพิมพ์ครับ เขามีชายจีวรด้วยนะครับนี่ช่วงนี้มีเนินชายจีวรขึ้นนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับไปต่อองค์ที่3นะครับ องค์ที่3นะครับ อันนี้อายุก็108ปีไปแล้วครับ หลวงปู่โต๊ะ ยุคต้นครับหลวงปู่โต๊ะยุคต้นพิมพ์พระคงลำพูน เป็นไงครับ เนื้อไม่แข็งนะพี่เนื้อไม่แข็งนะหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ3องค์นะที่ ได้ให้ FC ชมวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณFC เจ้าของพระและก็ ที่ได้เช่าหาและก็ไม่ได้เช่าหาด้วยนะครับ ก็รอรับชมพระ ใน คลิป เปิดกล่องพระของ FC อีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับก็ ชมปิดตา หาชมยากนะครับแต่ หาชมยากครับแต่ว่าถ้าเป็นสายตรงหรือว่า สายตรงที่เขาหาประจำเขาอาจจะได้ บ่อยนะแต่ว่าส่วนตัวผมนะก็ถือว่า ถามว่าบ่อยไหมก็ เดือนหนึ่ง2 ถึง 3 องค์เท่านั้นเองแหละครับของพระปิดตา แต่ละท่านนะอย่างหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพิมพ์หลักเลยเนี่ย เจอน้อยนะครับเจอน้อยแต่ถ้าเป็นพิมพ์อื่นๆนะที่เป็นเนื้อหาแบบเนี้ย ก็อาจจะเจอ บ่อยได้บ่อยเหมือนกันนะครับแต่ราคาจะ ไม่สูง นะครับราคาจะไม่สูง อันนี้เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาชมเรื่อยๆครับแต่ว่าวันนี้แสงเขามืดแล้วครับ6 โมง ตอนนี้4 คิ้วนะครับที่ผมอัดลง คลิปอยู่เนี่ยคือแสงค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเห็นเนื้อองค์พระเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสีเพี้ยนนะครับเดี๋ยวสีเพี้ยน เนื้อดำเมี่ยมนะเนื้อดำเมี่ยมนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ แน่นหนักนะ แน่นหนักไม่เบานะครับไม่เบา ถ้าเบานี่คือองค์จะเล็ก หรือถ้าเบาก็คือจะเป็นพวกเนื้อกะลา นะครับเนื้อกะลาจะเบา ตรงนี้ แน่นหนักครับ พุงป่องเล็ก ครับขอบคุณมากครับ